ก็แกะห่อขนมปังแล้วก็โยนลงไป ใหญ่มากครับ ลองโยนไปนู่นไกลๆดิ ใหญ่มาก ปลาเยอะมาก เซฮายโยนก้อนใหญ่มาก เฮ้ย มันแย่งเหรอ ใครแย่ง ปลาหรือครับ
HarpHi TV HarpHi TV
ต้องให้ปลา มาเร็ว หาได้กี่ห่อ หาได้กี่ห่อครับ สามห่อไปเลย เซฮายจะไปให้อาหารปลา กับฮาร์ปด้วยไปก็แกะห่อขนมปังแล้วก็โยนลงไป
จุดประทัดทำไมอ่ะ
นี่ไงพี่ฮาร์ปแบ่งให้ป้าไหมล่ะ ป้าให้ด้วย
ได้
ป้าให้ไหม ป้าไม่ให้อะ
วาง
เซฮายโยนให้ดูปลาไหมหรือเซฮายโยนเฉยๆ
โยนเฉย
ไม่ดูปลาบึกใหญ่เบอร์ปลาใหญ่เซฮายไม่ดูเลย หืเซฮายโยนเฉยๆเหรอ ดูดิมีแต่ตัวใหญ่ๆใหญ่มากครับลองโยนไปนู่นไกลๆดิ ใหญ่มากปลาเยอะมาก อุ้ยเขาให้ก้อนโตเลยครับอ๋อเขาโยนก้อนโตเลย อะโยนเลยค่ะ โยนตรงไหนบ้างบอกแม่ โยนไปทั่วเลย เออโยนลงไปตรงนี้แหละให้แม่ดู หูแสงแดดโยนลงไปแสงแดดมีแต่ตัวใหญ่ๆใหญ่มากครับเซฮายใหญ่มากไฮ มันกินไม่อิ่มหรอก มันใหญ่มากเซฮาย เซฮายเอาอีกเหลืออีกคนละห่อ
มันยังเหลืออยู่ห่อ
เอาไม่ป๊าป๊าใช่
เอาพ่อไปอ่ะ
อ่ะแกะเลยเซฮายแกะเลย เดี๋ยวไปให้ฝั่งนู้นเหรอ ฮะพี่อาไปให้ฝั่งนู้นบ้างปะเปลี่ยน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 ทางปะ
ก้อนใหญ่ ถ้าก้อนใหญ่
อุ้ยตัวนั้นใหญ่มากป้าลองโยน เมื่อกี้อะแบนๆใหญ่มาก
ก็ ก้อนก้อน
ใหญ่มากดูดิ เซฮายใหญ่มากไฮตัวเนี้ย
ก็ถ้าเป็นก้อนใหญ่ยิ่งยิ่งโยนไว
เซฮายเซฮายให้โยนเลย ใหญ่มาก เอาไปเก็บฮับฮับไปเก็บน้องโยนข้ามไปนู่น
เหมือนกัน
เสียดาย
เหมือนกัน
ไปเอาเสียดายให้ปลากิน โยนเลยเซฮายโยนเลย เซฮายเร็ว โยน มันมีจะดูตรงนี้นะ ฮับช่วยน้องโยนเร็วมันไม่หมดง่าย เซฮายโยนก้อนใหญ่มาก ดูไฮดูปลาเล็กปลาเล็กไม่ได้กินเลยตรงกลางนุ่นปลา เซฮายกับฮาร์ปให้ตรงนี้เหรอ เยอะมากเซฮายหมดยัง เฮ้ยมันแย่งเหรอใครแย่งปลาหรือฮาร์ป ฮาร์ปแย่งไม่ใช่ปลาแย่งเซฮายหย่อนเหรอ ใช่หย่อนปลาเหรอ เอ้ยใช่โยนไกลๆบ้างสิคะ ไกลๆไม่ได้กินของเราเลย ไปไหน
ไป
ให้ไปไกลจังเลย
รับแม่ ไป ลงไป ไปเลย
โอ้โหเซฮายโอ้โห ล้างมือเร็ว โอ้โหมันเยอะจริงๆอ่ะทุกคนให้ยังไงก็ไม่หมด ฮาร์ปกับเซฮายมีขนมปังสี่ห่อหมดไปแล้วจ้าเซฮายไปยัง บ๊ายบายพี่ปา
ไป
อ๋อ
ห้าเบิร์แลนด์
ไป ไป เซฮายบ๊ายบายมามีก่อนค่ะมีจะไปแล้วค่ะ โอเคจ้าแล้วเจอกันใหม่นะจ้าบ๊ายบาย โอ้ย ข้าม ข้ามเร็ว
อย่าลืมกด subscribe
สับสไลด์
subscribe
อย่าลืมกด subscribe
จะได้ดูคลิปใหม่ๆเยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ เยอะๆ